Skin Calligraphia เข้าแล้วค่ะ ทุกคนยังไงวะไงตื่นเต้นเปล่า <laughs> ลดมากเราไปสุ่มกันเลยแกว่ามันจะปังอะไรยังไง เข้าเกมเลยค่ะ ที่สุดที่สุด ตื่นเต้นสุดๆ I love สุดๆค่ะ เข้าเลยอีเวนต์ เอ้า เกมค้างเหรอ เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยอีเวนต์ไปไหนอ่ะ เฮ้ยงงคุณแม่ คืออะไรอ่ะ เอาแล้วมันไปไหนวะ หรือต้องรี แต่เมื่อเช้าฉันยังดูอยู่เลยแกฉันงงอ่ะ แกขอรีแป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
เอาจริงนะแก เช้าไปเลย เช้าไปเลยสิไลออด คือจะแกล้งกันขนาดนี้เลยเหรอ คือจะเอาออกก็ไม่บอกไม่กล่าวกันคืออะไรหรืองง มันมันบั๊กหรืออะไร บางคนเป็นบางคนไม่เป็นงง เลยต้องมาสุ่มตอนเช้าเนี่ยแกสะลวนมาก กลับมาแล้วอีเวนต์ นั่งลบเกมลบอะไรอยู่นั่น ยังไม่หาย อุ้ยพูดอารมณ์เสียแก มามาเริ่ม ขออนุญาตเปลี่ยนภาษามาแกเมื่อคืนลบเกม ลืมเปลี่ยนภาษาดิโอเคมาค่ะ ก็จะมีสามหน้าแกในอีเวนต์ Calligraphia เนาะ คือหน้าสุ่มใช่ไหม แล้วหน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าเป้าหมายเพื่อรับรางวัลก็คือ อันเนี้ยน่าจะใช้เหมือนเดิม feel ใช้ไวคอไปเท่าไหร่มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆแก ยิ่งใช้เยอะมันก็ยิ่งปลดล็อกเยอะเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายคือภารกิจ ภารกิจเนี่ยคือ มันต้องเล่นเกมอะแกมันถึงจะมันถึงจะได้ ได้เป็นอะไรเอ่ย ยังไม่แน่ใจ นี่อาจจะเป็นปลดด้านซ้ายนี่เนาะ ฉะนั้นเราโฟกัสที่หีบก่อนแก หน้าสุ่มเนี่ย หน้าสุ่มเนี่ยสำคัญตรงที่เขาจะมีสุ่มสองปีแก คือปีนี้กับปีที่แล้ว แกเลือกดีๆ เพราะว่ามันสำคัญ มันคือ มันคือถ้าเลือกปีเนี้ยสองพันยี่สิบห้าเนี่ย คือจะสุ่มแต่สองของสองพันยี่สิบห้าเลย ถ้าแกเผลอกดตรงนี้ปุ๊บปึ้ง มันจะกลายเป็นสุ่มของเซตปีที่แล้วแก อันนี้ต้องระวังดีๆเนาะ ว่าอยากได้ปีไหน ถ้าอยากได้ปีของปีนี้ก็กดของปีนี้แก อย่าพลาดอย่าพลาดแก ไปดูที่แรกของแกว่ามีอะไรบ้าง โอเค ก็จะมีพวกนี้นะ skin หนึ่ง มี home guard หนึ่ง และที่สำคัญคือมีอะไรคะ มีเซตฟิลคอลเลอร์ด้วย
Wow.
เป็นงงเป็นอะไรไปเลย มารวมมา merge เวอร์ แกคือประเด็นน่ะ ของเซตเนี้ย เราต้องออกไปดูก่อนแก รางวัลคอลเลกชันเนาะ ถ้าของเซตเนี้ย ถ้าซื้อทั้งเซตเนี่ย ของปีนี้นะ จะได้เป็นไอคอนแบบดุกดิกแก แต่ถ้าซื้อครบเซตทั้งปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ด้วย จะได้ป้ายต่อสู้แบบเวอร์วังอลังนีซึ่งฉันอยากได้มากแต่มันเม็ด เม็ดตรงที่ต้องซื้อสองปีเลยหมดทุกตัว สิบสองตัว อีเลออดหาเม็ดมาก เป็นหน่อยค่ะ ยังไงดีแกคืออยากได้มากเลยอะดูดิความสวยอะ สวยปะ สวยเนาะ แต่ประเด็นน่ะ คือฟิลคอลเลอร์ก็มีป้ายต่อสู้แก ฉะนั้นแผนของจะเธอก็คือเราจะสุ่มไปก่อนแก สุ่มไปเรื่อยๆเนาะแล้วเราจะดูเงิน ว่า ถ้าสุ่มถึงตรงนี้แล้ว เงินมันพอซื้อเซตไหน ถ้าซื้อเซตฟิลคอลเลอร์ได้ พอดีก็จะซื้อเซตฟิลคอลเลอร์แกเพราะว่า ป้ายต่อสู้ฟิลคอลเลอร์มันแอบเลิศกว่าแกดูความสีความอะไรมันถูกจริตจะเธอมากกว่าเนาะสีมันเป็นสีแดงอะ เออ แต่ถ้าเงินเราพอซื้อ Calligraphia ก็ซื้อ Calligraphia แกหลังที่ฉันคำนวณมาถ้าฉันจะซื้อเซต Calligraphia ทั้งเซตเนี่ย ฉันต้องใช้อีเจดเนี่ยอีเจดมันคือเวลาสุ่มแล้วได้เป็นเหรียญฟ้าๆมาเนาะหก ร้อยห้าเหรียญ หกร้อยห้าเจดแกของ Calligraphia เยอะไหมวะ ก็เยอะเนาะแต่ถ้าซื้อของฟิลคอลเลอร์เนี่ยมันจะแค่สี่ร้อยแปดสิบ ยังไงดี แต่ของเซต Calligraphia เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะเปิดได้ไงมันก็จะลดเหรียญไปเรื่อยๆจากหกร้อยกว่าเงี้ยก็ลดลดลดลงเนาะเดี๋ยวรอดูแล้วกันแกว่า ว่าจะเป็นจบที่เซตไหนเนาะ ขอเติมครั้งละ หมื่นไวคอ ยี่สิบห้า เฮ้ยอะไรอะ ยี่สิบห้าค่ะจะมาให้ร้อย พักร้อยก่อน แกขอซื้อครั้งละหมื่นไวคอนเนาะยี่สิบห้าผู้กันเปิ้ง มาละมาละเริ่มนะพนมมือวิงวอนเทพเจ้าแคทอายแอสปากาเบียล่าแอมริชแมนเพียงเพียงเพียง เริ่ม ห้าผู้กันแรกไปจ้า ว้า
Hands off, Gabriella. Gabriella, hands off, Gabriella, la la.
คือที่มันโอ้โหคือดวงแบบ อื้อหือ คือที่สุด คุณแม่ คือ Riot แม้ว่าเมื่อคืนจะทำแกงกระเทยมาก็ตามแต่ให้อภัยแล้วเลย คือที่สุดเปิดมาปึ้ง Sona เลย คือจบ จบจึ้งอะไรจึ้งเลย คือเกินเรื่องเกินราว ทำถึงแล้วนะเซตนี้ว่าไป แล้วเปิดต่อ เฮ้ยแกลดว่ะลดว่ะลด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  ว้าว คือที่สุด วันนี้ไม่เป็นของฉันจริงๆ อ้าว อ้าวไม่ได้หรอ กูก็นึกว่าแอนิเมชันได้ skin คือดีใจไปเรื่อยนะ ดีใจไปเรื่อยเกินแก อีกห้าดอกไปเลย
情郎，恩怨无休少一年今年，我发誓这刀剑那年。
แก ดวงมันยังไงเดียวเนี่ย มันก็มั่นอยู่นะ มั่นในดวงอยู่นะคะทำไป <laughs> เดี๋ยวไปครบเลย อุ้ยมีเจ็ดสิบสองเจ็ดแล้วแกเจ็ดสิบหกเจ็ดแล้วแก ต่อ ไม่ได้ว่ะแก อุ้ยสี่สิบสองเยอะอยู่นะ แกเราขอข้ามแอนิเมชันแล้วกัน <laughs> ดูความรวดเร็วเนาะ ห้าดอกสุดท้ายแก หนึ่งหมื่นไวคอมหมดไปแล้ว ไปเลย โอเค หมื่นไวคอแรกได้สอง skin พูดเลยว่าแอบบูด แอบบูดแอบอะไรอยู่ เนาะ เพิ่มอีกเลยจ้า อีกหนึ่งหมื่นไวคอล เริ่ม มา อย่าให้เสียเวลาแก วิขอไปดูก่อนว่าเป้าหมายเราได้อะไรบ้างแล้ว ได้ผู้กันมาแล้วสามอัน อ๋อ อันนี้คือต้องเราใช้เราต้องใช้ไวคอลซื้ออีกเหรอ อ๋อ คือข้างบนน่ะ คือข้างบนน่ะ พอเราซื้อผู้กันไปแล้วใช่ไหมแก มันก็จะปลดล็อกอัตโนมัติแก แต่ข้างล่างอ่ะ ต้องใช้ไวคอลซื้ออีก เม็ดในเม็ด อันเนี้ยพูดเลยว่าเม็ดในเม็ด แต่ข้างล่างขอไม่ซื้อแล้วกัน เพราะสิ่งที่ต้องการคือนี้ค่ะ นี่ ปึ้ง น่ารักเนาะ อีโมดน่ารักนะในเกมอะที่สุด ก็เลยเราไปดูเลย รับก่อนรับทั้งหมดก่อน โอเค ได้มาละ ได้ผู้กันเพิ่มอีกสามอันด้วย ไปแก สุ่มต่อ ขอของปีนี้ก่อนเนาะ เริ่มจ้า ที่สุด
Wow.
แกคือที่อยู่ ตัวสวยออกหมดตัวสวยมาหมดแล้วแต่จริงๆก็สวยหมดแหละ จะแต่ได้ครั้งละ skin skin อย่างเดียวหรอไม่ไม่ครั้งละสองบ้างหรอ ตอนนี้มาสามแล้วนะ สามจากเท่าไหร่ สามจากหก ครึ่งหนึ่งละ ไปต่อเลยจ้ะอย่าให้เสียเวลา ล้อม บูด ล้อม ได้นั่น นั่น ที่สุดเนาะ Akali เนาะ Akali อากาใจ โหดเวอร์อะไรเวอร์ว่ะ อีกสองครั้งแกของ สองหมื่นไว้คอ โอเค มันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้างชีวิตเนาะ จะให้มันได้เดี๋ยวก็ไม่ได้แต่ขอได้เหอะรอบเนี้ยรอบสุดท้ายอะ ได้ ดวงจุดจู่จังเลยอะแก เท่าไหร่แล้วเนี้ยสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไปอีกสามครั้งก่อนแกมา ทีละครั้ง แปด สี่ ถ้าเปิดครั้งหนึ่งแล้วได้มันจะลดเนาะมันจะแบบได้ได้ skin อะ แต่ไม่ได้ค่ะ จบ แกหมดไปแล้วสองหมื่นจริงๆสองหมื่นเนี่ย ถ้าเอาซื้อแต่ของปีนี้นะรวม Prestige ด้วยนะของปีนี้ได้แล้ว ฉันซื้อได้แล้วเลย แต่มันยังไม่พอไงสำหรับพวกเรา สำหรับ ช่องหน้ายาวแล้วนั้น ด้วยความที่ยังไม่มีป้ายต่อสู้แบบเลิศแบบหรู อยากมีกับเขาบ้าง เราต้องสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อป้ายต่อสู้ของเรา แต่จะเป็นเซตไหนนั้น ยังไม่รู้ว่ะ แก จะเป็นฟิลคอลเลอร์หรือ Calligraphia ดีวะ งั้นเราเพิ่มอีกเลย พีชีพเลยแก อีกยี่สิบห้า ไปเลยอีกหนึ่งหมื่น ปิงปอง แล้วล้มกดวิ ขอไปดูป้าใหม่ก่อนแก <laughs> ได้แล้วค่ะ เพราะเมื่อกี้เราซื้อไปห้าสิบแล้วเนาะ ห้าสิบพวกกันได้ emote แล้ว emote Sona ดุกดิกดุกดิกน่ารักโอเคต่อไปเปิด ได้เหอะอุ๊ยได้ว่า vayne ว่า vayne อะไง คือที่ วันนี้ไม่เป็นวันของฉัน หมดแล้วปะ เหลือแค่ Prestige เนาะคิดว่า Prestige ไม่น่าได้หรอกแก งั้นเราไปเปิดของปีที่แล้วไหม หรือจะฝืนเปิดอันนี้ต่อแกว่าไงดีอะ ให้ได้ Vayne อีกสักครั้งแล้วกันเนาะ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ น่ะเผื่อมันแบบ ดวงมันจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ไงแก ขออีกสักรอบนะของปีสองพันยี่สิบห้า จึง จึง โอเคบูดไม่เปิดละไปเปิดของปีที่แล้วก่อนแก หาครั้งเริ่ม ขอได้ skin เถอะ โอ้โห แล้วได้น้อยกว่าเดิมด้วยไม่ได้ skin ด้วย เฮ้ยชักจะเกลือแปลกๆแก แล้วอีกครั้ง เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะ ของปีสองพันยี่สิบสี่ไม่ได้เลยแก เป็นนอยอยู่เด้อ โอกาสมันเท่าไหร่วะ โอกาสก็เท่ากันนี่ เอาหน่อยนะ ออกหน่อยนะห้าดอกสุดท้าย สามหมื่นไวคอแล้ว สามหมื่นไวคอแล้วเด้อ ออกหน่อยเฮ้อะ ขอหน่อยเฮ้อะ โอเคเป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย ไทเดเมียกะ ก็ไทเดเมียไปเลย อ่ะมา ตอนนี้ได้สามร้อยเก้าสิบเจ็ด โหยแกขาดอีกนิดนึงอ่ะ คือถ้าเหลือคือฉันต้องซื้ออีกสี่ตัวถึงจะได้ป้ายเนาะของ Calligraphia ฉันต้องใช้สี่ร้อยสิบห้าแกตอนนี้สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจริงๆอีกนิดเดียวนะ แต่ถ้าเป็นเซตฟิลคอลเลอร์ก็จะเป็นสี่ร้อยแปดสิบซึ่ง อีกไกล ฉะนั้นเราตัดสินใจได้ง่ายเลยว่าเราจะเอาป้ายต่อสู้ของอะไร นะ <laughs> แกเดี๋ยวไปเปิดเพิ่มอีกสักหน่อยละกันเพื่อให้ได้สี่ร้อยสิบห้าเนาะ แต่ถ้าฟุกก็เธอกินขึ้นมาก็ว่ากันอีกเรื่อง เสื้อนี้ก็คุ้มนะแกขอมาซื้อนี้ก่อนสี่ร้อยได้สองดอก เพราะปกติสี่ร้อยได้ดอกเดียว เนาะ เปิดสองดอกกันแกเผื่อได้ ฮึบ ฮึบ ไม่ออกออกสองด้วยแย่มาก ออกสองด้วย ฮึบฮึบ หน่อยว่ะแก อ่ะอีกห้าแล้วกันอีกห้าอีกห้าอ่ะ สองพันไปจ้า รอบสุดท้ายแล้วแกครั้งนี้ก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้ ขอเถอะ คือไม่ออก skin ให้เลยว่ะ ไม่เป็นไร ใช้เงินแก้ปัญหา เกินแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วแก ก็คือซื้อได้แล้ว เพราะว่าใช้ใช้ สี่ร้อยสิบห้า เนาะ เริ่มที่ตัวแพงก่อนเลยแก ยาซึโอ ไป ปึ้ง เซลเกิน แล้วก็ Vayne ต่อเลย วิหลอดไปต่อสู้แรกของฉัน มาละ แล้วก็จาวามดีครับ ต่อด้วยยาสุโอะธรรมดา ธรรมดือ โอเค แล้วก็มาดูในนี้แก รางวัล นี้ค่ะ รางวัลคอลเลกชันได้ครบแบบสับๆ ก็รับไปเลยสิคะ ป้ายต่อสู้ที่สุด โปรไฟล์นี้ก็ได้ ไอไอคอนอันนี้ก็ได้ ดุกดิกเป็น Vayne แล้วก็กรอบโปรไฟล์ Calligraphia ปีที่แล้วก็ได้ มันจึ้งจังปังเวอร์โกน เดี๋ยวช่วงนี้ขอเปลี่ยนเป็นเซ็ต Calligraphia แบบสับๆเลย นี่นะคะดูแกผลประกอบการ ได้มาทั้งหมด สิบ skin ค่ะ ทั้งสุ่มได้แล้วก็ซื้อนะ สิบ skin สอง Prestige เนาะ สิบ skin สอง Prestige สาม Legendary แล้วก็ห้า Epic แก แล้วก็ถ้าโพสฉันได้ของ Sona อย่างเดียวนะ ถ้าโพสกับกรอบโปรไฟล์ก็ถ้าโพสกับกรอบฮีโร่เนี่ย ฉันได้แค่ของ Sona แก เงินมันพอแค่นั้น แต่ได้ skin มาฉ่ำๆ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยไวคอแก ถ้าใครอยากได้ทั้งเซ็ตเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะฉันซื้อ ปีที่แล้วฉันสุ่มได้ซาย่ากับจันน่าไว้แล้วแก ก็เลยพอลดลงไปได้นิดหน่อย ประมาณนี้แก ลดฉ่ำอยู่นะแก ป้ายต่อสู้คือที่สุด เดี๋ยวฉันจะมารีวิวป้ายต่อสู้แล้วก็ skin Sona ในคลิปหน้าเนาะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็คิดเห็นไงแก เซตนี้ คือที่ปะ คือที่สุดปะ I love มากนะ เซตเนี้ย เป็นด้วยความที่เป็น exclusive เนาะฉันก็ชอบนิดนึง แต่ว่าพูดว่าแพงไหมแอบแพงเลยแก กุญแจดอกละสี่ร้อยคือ เกินเรื่องเกินราวมาก เกินเรื่องไปหน่อย กุญแจดอกละสี่ร้อยเนาะ แต่ก็ถือว่าทำถึงทำอะไร เลิศอยู่ สามหมื่นใบคอก็ ก็เกินเรื่องอยู่เหมือนกันนะแก ไม่หลายบาทอยู่เนาะ แต่ว่าคุ้มค่าการลงทุนแก เพราะป้ายต่อสู้มันสวยจริงๆ เกลียดที่ให้ลูก Sona ฉันไม่อยู่มุมแก เกลียดมาก แกถ้าแกสุ่มอย่างได้อะไรก็มาคอมเมนต์ไว้เลยนะ ของฉันก็อย่างที่บอก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยไวคอได้ครบเซตแบบเป๊ะ ตอนแรกคิดว่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่านี่ก็เยอะมากแล้วแก ก็คือมาม่าแล้วค่ะเดือนนี้ เออ แกสุ่มได้อะไรหรือว่าเกลือหรือว่าได้ปังอะไรมาคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวฉันจะมาทำคลิปรีวิว skin Sona แล้วก็รีวิวป้ายต่อสู้แบบจึ้งๆในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแก เหมือนเคยถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ